ตี้ขอบคุณมากๆจ้ะไปเรียนรู้ช่องคุณยู คุณยูดูแลช่อง YouTube จะสอนหมดทุกอย่างขอบคุณมากๆจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่มากกี้มากๆสวัสดี พี่ลัตตี้บอกว่าสวัสดีสายวังแคนจ้าจากพี่ลัตตี้ ทักทายไอ้ ไก่เด้อขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณไอ้ไก่ขอบคุณหลายๆเด้อ ใช้เทคโนโลยีพี่มากกี้บอกว่าใช้เทคโนโลยีใหม่ราคาปานกลางจะช่วยความสะดวกการถ่ายทำ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่แนะนำหนู หนูจะดูความว่าเราเนี่ยด้านไอทีเรานี่แหละเราจะใช้ต่อยังไง แล้วซื้อโทรศัพท์มาซื้อไมค์ตัดเสียงมาตอนนี้ยังทำไม่เป็นเลยจ้ะ ไอ้ไก่บอกเลิฟเก้าขอบคุณหลายๆจ้าไอ้ไก่จะต้องมีการตลาดช่อง ขอบคุณค่ะพี่มากกี้พี่ลัตตี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย พี่มากกี้บอกถ้าเป็นช่อง แกงจับฉ่ายจะไม่ได้ประสิทธิภาพ โอ้ยนั่นแหละจ้ะ ก็อยู่ในนี่แหละทำบ้านๆนี่แหละค่ะทำบ้านๆจริงๆนี่แหละ ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะใช้เป็นสตอรี่ของชีวิตของครอบครัว <sighs> ทำไปนี่แหละค่ะลองทำไปก่อน พี่มากกี้จะต้องเรียนภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์ด้วยบางศัพท์ นี่แหละจ้ะความที่เราไม่เก่งนี่แหละ ขอบคุณไอ้ไก่เด้อขอบคุณไอ้ไก่สติกเกอร์มารัวๆเลยขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ให้กำลังใจมา ไม่จำเป็น คนดังแต่เราไปถ่ายทำให้ดังได้เช่น ไปคลอง สามรังสิต ตลาดพี่ย่าคนรุม เป็นตลาดแม่ค้ายูทูบเบอร์สายกินไปถ่าย ทำที่นั่นสบายไม่ปวดหัวไม่มีเรื่องดราม่า หนูไปไม่ถึงนะสิชลบุรีถ้ามีโอกาสไปถ้ามีโอกาสนะคะถ้ามีโอกาสแต่ถ้าให้หนูไปถ่ายเลยหนูคงไม่มีโอกาสนะขับรถไปก็ขับไม่เป็นนี่แหละเรื่องของเรื่อง ไปไม่ถึงนู่นค่ะหลงน่าจะหลงนะถ้ามีโอกาส ได้ไปอาจจะได้ไปถ่ายถ้าไม่มีแบบเราจะไปเลยอย่างเงี้ยหนูคงไม่มีโอกาสนั้นอันนี้พูดจริงๆนะคะพูดจาก จริงใจเลยแหละ หมายความว่าเราอยากไปไหมเราเห็นในโลกโซเชียลเราอยากไปนะอยากเห็นอยากไปแต่อยาก ไปถ่ายแต่เรามันไม่มีโอกาสไงนอกจากว่าเขามาแถวนี้มาแถวเราอยู่ เราก็ไปแต่ถ้าเราไปมันก็ค่าใช้จ่ายนี่แหละค่ะพี่ ขอบคุณมากๆนะคะ ไปช่วยนั่งขายร้านพี่ย่า คนรุมได้เราจะได้ยอดวิวทะลุมีแต่เรื่องอาหารของกิน พี่มากกี้บอกสู้ด้วยคอนเทนต์ตามกระแสสู้ด้วยการนำเสนอสร้างสรรค์ สู้ด้วยไปอยู่แหล่ง YouTube สายกิน สู้ด้วยงานคุณภาพเกรดดี วิดีโอ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคำแนะนำของพี่มากกี้มากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่ให้คำแนะนำค่ะ หนูก็พยายามทำนี่แหละค่ะ ก็อย่างที่หนูออกไปเนาะ สามารถไลฟ์สดได้คุยได้อะไรเงี้ย ก็ทุกวันเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ชีวิตแบบนี้แหละ ถ้ามีแบบอย่างหมอลำมาเราก็ไปถ่ายได้อย่างเงี้ย มีดาราอะไรเงี้ย ความบังเอิญมีแต่ประมาณความบังเอิญที่แบบเราไปเจออะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไปตอนที่เขามาแล้วเราจะต้องแบบไปเลยอะไรเงี้ย อย่างเราเนาะมันก็ถึงว่าล่ะค่ะ ถ้าเราออกไปไหนมาไหนทีเราก็มันต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็นี่แหละค่ะพี่ แต่หนูก็จะพยายามนะคะ พยายามเพราะว่าเรามาทำจุดนี้แล้วเนาะ พยายาม ถ้าแกมาแถวชลบุรีนี่แถวหนูอยู่ไม่ไกลมากนะ ประมาณ 10-20 กิโลหนูยังจะไปเลยพี่ยาคนลุมอะจริงนะ ก็เป็นแนวทางไปต่อยอดได้ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ